เมนูวันนี้หวายกล้ากินกันไหมคะเนี่ย ขั้นตอนแรกเราก็มาโขลกน้ำพริกกันก่อนนะคะ ก็จะมีหอมมีกระเทียมมีตะไคร้ขมิ้น แล้วก็ใบแมงลักนะคะ แล้วก็โขลกให้เข้ากันค่ะ แล้วก็เอาปลามาคลุกๆกับพวกน้ำพริกพวกนี้แล้วก็ใส่น้ำปลาลงไปด้วยนะคะ นี่ปลามันก็จะเต้นดิบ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 เนี่ยเหยาะน้ำปลาลงไปเนาะอ่าพอเสร็จแล้วเราก็คลุกคลุกคลุกเข้ากันให้อีกรอบนึงนะคะ แล้วเราก็นำใบขมิ้นมาวางบนใบตอง เพื่อที่จะเอาปลามาเทลงบนนี้ เพื่อที่เขาเรียกว่าอะไรนะแหนบเนี้ยค่ะ ภาษาบ้านเนาะสำหรับภาษากลางเขาก็จะเอาไปปิ้งหรือไปย่างแต่ว่าใช้วิธีการห่อใบตองนั่นเองนะคะปลาเล็กปลาน้อยพวกนี้แม่ก็จะไปเก็บจากนานะคะ ตอนที่ปิดน้ำนาเวลาปล่อยนาเงี้ยค่ะ ก็จะมีปลาอย่างเดียวนะแม่ปลาน้อยเนี่ย
ปลาโกปลาซ่อน
ปลาก่อคือปลาช่อนนะคะ
ปลาซ่อน ปลาซ่อนเนาะ
ชนิดเดียวเหรอ
อืม
ปลาซิวเด็กก็
เออปลาซิวดิ
อ่าปลาซิวสองชนิดเหมือนกันนะเนี่ยมีปลาดุกก็
อืม นี่ปลาซิวบ่
อ๋อมีสองชนิดเนี่ยนี่มีปลาซิวอันไหนนะปลาปลากอปลาช่อนอ่ะ
ปลาซิว อืมตัวนี้น้อยนี่
อันไหนอ๋ออันนี้
ลูกมัน
อ่าลูกมันนะคะอ่าหลังจากนั้นเราก็จะห่อใบตองนะคะ เตรียมเอาไปย่างนั่นเองค่ะ ก็ห่อไม่ได้ยากอะไรนะคะ พับพับพับไปแต่ว่าต้องใช้ใบตองหนาหน่อยนะอ่าเนี่ยแม่เตรียมเอาไปย่างแล้วเนี่ยเตาถ่านนะคะ
ใส่น้อง
แล้วก็เตรียมเตาถ่านไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เอาไปย่างได้เลยฮะนี่รอสักระยะหนึ่งนะคะ ก็เดี๋ยวปลามันก็จะสุกเนาะไม่ใช้เวลาไม่นานมากนักเนาะเพราะมันเป็นปลาเล็กปลาน้อยมันก็จะสุกเร็ว เหมือนความหอมมันก็จะห่ออบอวนอยู่ในใบตองเงี้ยค่ะ ทั้งในเนี่ยมันก็จะมีทั้งสมุนไพรเยอะแยะเลยที่เราใส่เนาะมันมีตะไคร้มีขมิ้นมีหอมมีกระเทียมอะไรเงี้ยนี่สุกแล้วนะคะ ท่านผู้ชม สีสันมันอาจจะไม่ได้เหลืองมากมายนะคะ ไปประยุกต์ได้นะ เอาไปใส่ไข่ก็ได้นะคะผสมด้วยไข่อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ใส่ขมิ้นเข้าไปเยอะๆก็ได้ มันก็จะเหลืองหอม